สวัสดีนะคะพี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนกันนะคะพี่ เก้าสิบแปด ร้านนัดพักเครื่อง ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ดสอง หกศูนย์เก้า นะคะ พูดไม่เพราะพูดไม่ดีพูดไม่น่ารักต้องขออภัยด้วยนะคะจ้าพี่จ๋าโปรโมชั่นมีทุกวันนะคะ พี่องค์ละหกร้อยนะ เริ่มที่องค์แรกกันก่อนนะ เป็นภาพถ่ายล็อกเก็ตอาจารย์เที่ยงนะพี่ดูดิ ประหลอดฝาเต็มภาพเลยพี่นี่นี่นี่ดูได้เลยนะคะ นี่ประหลอดนะคะพี่ค่ะ ฝาสวยๆเลย อาจารย์เที่ยงนะคะ พี่นี่น่วมมานานะคะ พี่ขาด้านหลังมีรอยจ้ะอักขระชัดเจนสวยงามเลยค่ะ พี่ขานี่ขึ้นคอได้ไม่อายใครเลยนะคะ พี่นี่ท่านใดชื่นชอบอาจารย์เที่ยงนะคะ พี่ได้เลยหกร้อยบาทจ้ะมีประหลอดแล้วจ้ะภาพถ่ายมีประหลอดต่อมานะคะ พี่นี่เป็นน่าจะเป็นบางขุนพรหมนะคะ พี่ขานี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะหกร้อยซื้อจับคู่นะจ๊ะพี่หกร้อยซื้อจับคู่นะจ๊ะพี่องค์เดียวห้าร้อยนะจ๊ะพี่ฟรีทั้งเงินสดและปลายทางนะคะพี่อันนี้เป็นวัดเกตนะคะพี่แตกลายงาแบบนี้เลยนะคะพี่วัดเกตนะสวยๆเลยพี่จะเลี่ยมกันน้ำหรือยังไงบอกนัดได้เลยนะจ๊ะพี่นัดจะจัดการให้นะคะสวยงามนะคะพี่องค์นี้นะคะหกร้อยเช่นกันคนติดตามยังน้อยมากนะคะพี่กดติดตามนัดหน่อยนะจ๊ะกดติดตามเอาไว้นะจ๊ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่นี่เป็นใบเสมาโหพี่องค์นี้สวยจริงพี่นี่คมกริบเลยนะคะพี่นี่ใบเสมาฐานเตี้ยนะคะพี่เป็นชิ้นเงินนะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนี่จ้าพี่เก่าจริงไม่ใช่อิงนิยายเลยนะจ๊ะพี่เก่าจริงๆจ้าหกร้อยเท่านั้นนะคะพี่จ้าต่อมาเป็นท่ากระดานนะคะพี่ขาท่ากระดานสนิมแดงนี่พี่องค์นี้ไม่แพ้องค์ไหนเลยนะจ๊ะ อี พี นี้เอามาลดสุดๆเลยนะจ๊ะพี่หกร้อยเท่านั้นนะคะพี่ขาหกร้อยเท่านั้นรบกวนพี่ซื้อจับคู่นะจ๊ะพี่เกรดคดนะคะพี่ขาเนาะใครไม่สวยเราสวยของเรานะจ๊ะพี่หกร้อยจ้ะต่อมานะจ๊ะพี่ต่อมานะจ๊ะอ่าเป็นนี่จ้ะพี่อันนี้เป็นเจ้าสัวลงยานะคะพี่ลงยาแบบนี้เลยเจ้าสัวหลวงปู่บุญลงยานะจ๊ะด้านหลังมีรอยจานอักขระแบบนี้นะคะพี่สวยงามจ้ะพี่เจ้าสัวนะจ๊ะจ้ะเหรียญนี้หกร้อยเท่านั้นนะจ๊ะต่อมานะคะพี่ขาต่อมานะมาชมนี่จ้ะพี่เหรียญปาดตานะคะพี่เออไม่ใช่พี่ขออภัยจ้ะหลวงพ่อคงนะคะพี่ขานี่นี่นะจ๊ะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะสองสี่แปดหกนะคะพี่เป็นเหรียญลงยาแบบนี้นะคะพี่องค์นี้นะคะหกร้อยเท่านั้นนะคะพี่ซื้อจับคู่นะคะพี่ซื้อจับคู่นะจะได้หกร้อยต่อมานะจ๊ะพี่จ๋าต่อมานะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่นะกำลังดูให้อยู่นะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเต่าจ้ะพี่เต่าโบราณนะจ๊ะพี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะนี่มีชายจีวรแบบนี้จ้ะพี่เต่านะสำหรับเต่านะจ๊ะหกร้อยเช่นกันจ้าพี่นี่สวยงามนะพี่นะหก ร้อยจ้ะพี่หกร้อยจริงๆสวยด้วยพี่ ต่อมานะจ๊ะพี่องค์ละหกร้อยนะ วันนี้มีน้อยหน่อยนะคะพี่เราไปชมองค์ละเจ็ดร้อยกันนะจ๊ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยนะคะพี่นี่เริ่มที่ชิ้นนี้ก่อนนี่พี่หลวงพ่อคูณพี่นี่ด่านขุนทดนะคะนครราชสีมานะคะพี่จ๋านี่วัดบ้านไร่นะคะพี่หลวงพ่อคูณวิ้งวิ้งเลยพี่เหรียญสวยวิ้งวิ้งเลยนะจ๊ะพี่จ๋าสวยกิ๊บ เก็บอย่างดีเลยนะจ๊ะพี่อันนี้หกเจ็ดร้อยจ้ะเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยรายการนี้เจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่ตั้งแต่หลวงพ่อคูณไปเจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่จ๋า อันนี้เป็นหลวงปู่ดูนะคะพี่นี่หลวงปู่ทวดละจ้ะพี่หลวงปู่ดูปลุกเสกปีสามสองพี่เหรียญนี้ก็สวยเช่นกันพี่ดูดิ นี่พี่ท่านใดที่มีเยอะแล้วนะจ๊ะแต่เหรียญนี้ก็สวยอยู่นะจ๊ะนี่หกเจ็ดร้อยจ้ะพี่เจ็ดร้อยจะพูดผิดอยู่เรื่อยแม่ค้านะคะพี่ต่อมานะคะพี่หา อันนี้หลวงพ่อผานนะคะพี่นี่ จ้ะพี่ นี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ เป็นสกลนครนะคะพี่ขาสายไทยนะคะพี่เจ็ดร้อยเท่านั้นสวยงามเลยจ้ะพี่เลี่ยมกันน้ำได้นะจ๊ะเลี่ยมกันน้ำได้นะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่จ๋านี่เป็น หลวงปู่ทวดบัวรอบนะคะพี่ปู่ทวดบัวรอบนะคะพี่ขานี่ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ขา ไม่ใช่เป้าหมายของคุณหรอคะพี่นี่นะคะนี่จ้ะสวยงามมากนะจ๊ะองค์นี้นะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยจ้ะเจ็ดร้อยต่อมาเป็นหลวงพ่อไปนะคะพี่ขาหลวงพ่อไป นี่ค่ะพี่เจ็ดร้อยเช่นกันนะคะพี่อันนี้สวยงามเลยนะจ๊ะพี่เก่าๆแบบนี้เลยเจ็ดร้อยถ้าพูดเร็วไปต้องขออภัยนะคะแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะพี่สแคปภาพส่งข้อความทางไลน์ได้เลยนะคะพี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่นี่สวยๆเลยจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่สวยงามนะคะพี่ขานี่จ้าสวยเดิมเก่าเดิมเลยเจ็ดร้อยเท่านั้นจ้ะต่อมาเป็นนี่ ที่ไหนเอ่ยที่ไหนใครทราบนะคะพี่นี่เจ็ดร้อยเท่านั้นจ้ะพี่ที่ไหนใครทราบนะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะ add ไลน์นะคะพี่ add ไลน์เพิ่มเพื่อนมาได้เลยศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้าชมกันเพลินๆนะจ๊ะพี่พระเครื่องเก้าสิบแปดนะคะพี่ร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋าต่อมานะจ๊ะต่อมานะจ๊ะนี่จ้าพี่ปกเล็กนะคะสนิมแดงพี่สวยงามเช่นกันนะคะ นี่จ้าปกแดง <laughs> สนิมแดงปกเล็กนะจ๊ะพี่นาคปกนะคะพี่ขานี่เจ็ดร้อยจ้ะเจ็ดร้อย อี พี นี้เจ็ดร้อยเท่านั้นนะจ๊ะพี่ต่อมานะจ๊ะต่อมานะจะไปที่องค์ละเก้าร้อยนะคะพี่ ใจเย็นๆนะแป๊บหนึ่งนะนี่จ้าพี่จ๋านี่ นี่พระพรหมหลวงปู่ดูนะคะพี่พระพรหมนะคะพี่ขามาพร้อมกล่องเลยนะคะพี่มาพร้อมกล่องเลยนะคะพร้อมกล่องเดิมๆเลยนี่หนาๆสวยๆเลยพี่มาพร้อมกล่องออกวัดเลยนะจ๊ะพี่จ๋าด้านข้างนะคะ นี่จะมีโค้ดตรงนี้บอกนะจ๊ะพี่หนาๆสวยๆเลย ไม่ผิดหวังค่ะองค์นี้นะคะจ้ะเจ็ดร้อยเท่านั้นนะคะพี่ค่ะจับคู่นะจ๊ะพี่จับคู่ อ๋อเจ็ดร้อยไม่ได้จับคู่แล้วจ้ะพี่ต้องขออภัยต้องเป็นหกร้อยนะคะพี่ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อกลวยนี่พี่เป็นเนื้อเงินนะคะพี่ขา เป็นตะกรุดเงินนะคะพี่นี่ขึ้นคอไม่อายใครเลยค่ะพี่มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยหลวงพ่อกล้วยนะคะพี่กล่องเดิมๆเลยของสวยของงามนะคะพี่มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะมีคำเขียนบอกด้วยนะจ๊ะพี่นี่กลัวเราจะจำไม่ได้นะพี่เนาะเป็นเนื้อเงินนะคะพี่นี่สวยงามจ้ะเจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยจ้ะต่อมาจะไปที่องค์ละ เก้าร้อยแล้วนะคะพี่อันนี้เป็นจับกระเช้าเงินนะพี่ดูดีๆนะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ใต้ฐานเป็นก้นมะระแบบนี้จับกระเช้าเงินแบบนี้นะคะพี่องค์นี้อยู่ที่เก้าร้อยบาทสวยครบจบที่องค์เดียวเลยขึ้นคอได้เลยนะคะพี่เก้าร้อยบาทเท่านั้นจ้ะต่อมานะจ๊ะนี่จ้าเป็นเนื้อสำริดนะคะพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังปิดตายันยุ่งนะคะพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังสวยๆกว่านี้ไม่ค่อยเห็นแล้วจ้ะพี่เก้าร้อยเท่านั้นใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่สวยครบจบที่องค์เดียวเลยเก้าร้อยนะจ๊ะพี่จะเลี่ยมกันน้ำใส่ตลับได้เลยนะจ๊ะพี่ต่อมานี่จ้าพี่จ๋าปิดตาพิมพ์ยืนนะคะพี่มีรอยจานอักขระชัดเจนเลยหลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนะคะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะถ้านัดจำผิดนะต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะพี่ค่ะนี่ค่ะมียันทั่วทิศเลยนะคะพี่มียันทั่วองค์พระเลยนะคะพี่เป็นพระปิดตาพิมพ์ยืนนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ดูยันนี่สวยงามเลยพี่อ่อนช้อยสวยงามอักขระชัดเจนนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่นี่ชมลงทองกะลาตาเดียวแกะเป็นราหูหลวงพ่อน้อยลงทองนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะเป็นจานมือสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่เก้าร้อยบาทนะคะพี่สนใจองค์ไหนนะคะพี่ราคาสูงไปทักแอดไลน์มาต่อรองราคากันได้นะจ๊ะพี่ต่อมานะจ๊ะพี่จ๋านี่อันนี้เป็นแผ่นเขาเรียกอะไรพี่แผ่นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะนี่นครสวรรค์ด้านหลังมีรอยเหล็กจานสวยงามนี่ให้พี่ดูห่างๆแบบนี้ก่อนว่าขนาดอยู่ในมือนัดประมาณนี้นะคะพี่ในฝ่ามือนะพี่นะประมาณนี้เลยเลี่ยมขึ้นคอได้นะคะพี่หรือว่าเลี่ยมเอาไว้บนหิ้งพระได้นะคะตั้งบูชาบนหิ้งพระนะคะพี่หิ้งพระพานได้หมดเลยมีรอยจานสวยงามเลยนะคะพี่เป็นแผ่นคล้ายๆแผ่นเงินนะคะพี่ค่ะนี่ด้านหน้ามีรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะคะมีคำเขียนบอกวัดหนองโพนะคะพี่ออกวัดเนาะชิ้นนี้อยู่ที่เก้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ต่อมานะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ตะกั่วรองพิมพ์นะคะเป็นพิมพ์แรกๆของหลวงปู่ทวดนะคะพี่อันนี้ออกวัดเจดีย์นะคะพี่ขาวัดช้างให้ด้านหลังมีเจดีย์ค่ะปีศูนย์เจ็ดนะคะพี่อ่าสอบถามเข้ามาและพิมพ์นี้นะคะพี่เป็นตะกั่วรองพิมพ์นะคะพี่มีห่วงเชื่อมแล้วก็ขึ้นคอได้เลยนะคะมีห่วงมาเรียบร้อยนะคะเป็นปู่ทวดนะคะพี่จากวัดช้างให้เหมือนกันนะคะพี่ปีศูนย์เจ็ดนะคะพี่นี่สวยๆเลยเก้าร้อยบาทพี่ไม่น่าพลาดเลยต่อมานะคะรุ่นนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นทะเลฟุงนะคะพี่ขาเป็นทะเลฟุงนะคะพี่ขาด้านหลังนี่ค่ะปีศูนย์แปดทะเลฟุงนะคะพี่นี่ขอบเดิมๆเก่าเดิมสวยเดิมเลยค่ะพี่เก้าร้อยเช่นกัน พี่ดูองค์นี้นี่พี่ลงทองมาสวยงามนะคะพี่อันนี้แปะทองมาแบบนี้นะคะเจ้าของเก่าเขาแปะทองมาแบบนี้นะคะพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ขานี่ สวยงามนะคะพี่เก้าร้อยบาทพี่จะให้เลี่ยมกันน้ำได้นะคะพี่นัดเลี่ยมให้นะคะหรือใส่กรอบสวยงามได้เลยเก้าร้อยบาท นะจ๊ะจ้ะต่อมานะคะพี่ขารายการต่อมานะ นี่จ้าเป็นกระดูกกรามช้างนะคะพี่แต่เขาเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วส่องดูนะคะเป็นกระดูกกรามช้างเลี่ยมฝังเลี่ยมฝามห่วงมานี่จ้ะพี่ขึ้นคอแบบนี้ได้เลยฝามห่วงมานะคะพี่ยกชุดเลยนะจ๊ะพี่แบบนี้นะมีทั้งเลี่ยมด้วยแบบนี้นะเก้าร้อยเท่านั้นนะจ๊ะพี่เก้าร้อยเท่านั้นต่อมานะคะพี่ขามาชมนี่จ้า อ่าเสือคู่พี่ชมนะ นี่เขี้ยวเสือคู่นะคะพี่ขามาเป็นคู่แบบนี้เลยสองตัวด้วยกันนะคะพี่ นี่ตั้งหิ้งตั้งพานหรือว่าให้นันเลี่ยมกันน้ำขึ้นคอให้ได้นะคะพี่ขามีรอยจานตรงนี้นิดหน่อยนะจ๊ะพี่ยังมองเห็นนะชิ้นนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทพี่สวยงามเลย สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่รายการต่อมาเป็นเสือเดี่ยว เสือเดี่ยวนะคะพี่ อ่านี่เสือ เป็นเขี้ยวเสือจับกระเช้ามาแบบนี้นะคะพี่ขา ขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ชิ้นนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะจ๊ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเป็นของสวยของงามนะคะพี่เครื่องรางวัตถุมงคลชั้นดีเลย สองพันสองร้อย บาทนะจ๊ะต่อมานี่จ้ะพี่อันนี้เป็นแผ่นทองนะคะพี่ร้อยเป็นปลาตะเพียนพร้อมตะกรุดด้วยของหลวงพ่อจงนะคะนัดได้ของเก่ามาแบบนี้นะคะพี่ปัดปัดเช็ดถูนะจ๊ะพี่ก็ใหม่อย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่ชิ้นนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทอันนี้เป็นแผ่นทองคำนะคะพี่เป็นแผ่นทองคำเนาะถักร้อยเป็นปลาตะเพียนหลวงพ่อจงมีตะกรุดแบบนี้นะคะพร้อมสายสิญจน์นะคะเขาเลี่ยมกันน้ำไว้แบบนี้เป็นของเก่านะคะพี่ สองพันสองร้อย เช่นกันนะคะพี่ประกันให้นะคะพี่ข้างในเป็นทองคำนะคะพี่เป็นเหมือนทองคำน้อยๆอะพี่น้ำหนักอะเนาะแต่เป็นทองคำอะพี่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่นี่จ้าเสื้อเกาะฝั่งธนอันนี้เลี่ยมเงินมาหนาๆเลยนะคะพี่ขาสวยๆเลยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะคะพี่ สองพันห้าร้อย นะคะพี่ขา สองพันห้าร้อย จ้าต่อมานะจ๊ะพี่เป็นมีดหมอเล่มน้อยนะจ๊ะพี่มีดสาลิกานะจ๊ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมเลี่ยมเงินนะคะพี่ยกซุ้มมาสวยงามเลยตลับนะคะประกันเงินประกันงานนะคะพี่ประกันเงินประกันงานนะคะร้านนัดไม่หลอกตานะคะพี่ประกันเงินประกันงานแน่นอนนะคะเช็คแล้วไม่ใช่คืนตังค์ให้นะคะพี่ สามพันห้าร้อย จ้า สามพันห้าร้อย จ้าน้ำพี่พักดื่มน้ำต่อมานะจ๊ะรายการต่อมานะจ๊ะพี่เป็นพระพรหมหลวงปู่ดูนะคะพี่ท้าวมหาพรหมหลวงปู่ดูนะคะเป็นเงินนะคะพี่นี่สวยงามเลยค่ะจักรเพชรนะคะพี่เป็นจักรเพชรนะคะ เลี่ยมเงินนะคะพี่อยู่ที่ สามพันห้าร้อย เท่านั้นค่ะเป็นเหรียญเงินเลี่ยมเงินนะคะพี่ สามพันห้าร้อย นะคะพี่ค่ะ สามพันห้าร้อย เป็นเหรียญเงินเลี่ยมเงินนะคะพี่นะจ๊ะเหรียญเงินเลี่ยมเงินด้วยนะจ๊ะพี่จักรเพชรนะ สามพันห้าร้อย ต่อมาเป็นเหรียญเงินลงยานะคะพี่ค่ะเหรียญเงินลงยาเช่นกันนะคะพี่นี่ด้านหลังมียันแบบนี้ไม่ทราบเกจิต้องขออภัยนะคะพี่อยู่ที่ สามพันห้าร้อย เป็นเหรียญเงินลงยาเช่นกัน สามพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่ สามพันห้าร้อย ต่อมาเรามาชมมีดนะจ๊ะพี่มีดหมอนะจ๊ะมีด มีดสาลิกามีดสาลิกานะจ๊ะพี่ชิ้นนี้ไม่ได้เลี่ยมนะคะพี่ไม่ได้เลี่ยมนะเป็นงาทั้งหมด สองพันสองร้อย เป็นงาทั้งหมด สองพันสองร้อย นะคะยกเว้นใบมีดกับแหนบนะพี่นะเดี๋ยวจะหาว่าแม่ค้าโกหกยกเว้นใบมีดกับแหนบ อ่า สองพันสองร้อย เท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋านี่ขึ้นคอได้เลยมีห่วงให้เรียบร้อยเป็นงาประกันงานะคะ สองพันสองร้อย จ้า ชมกันเพลินๆนะคะพี่ ยังเหลือสมเด็จวัดระฆังสององค์นะคะพี่ค่ะวัดระฆังนะนี่พี่ชมได้เลย วัดระฆังนี่จะพี่เนื้อแบบนี้เนื้อหาแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะด้านข้างนะคะพี่ใต้ฐานองค์พระนะจ๊ะนี่เนื้อหาสวยๆแบบนี้นะคะพี่องค์นี้นะคะพี่หา หนึ่งพันสองร้อย จ้า หนึ่งพันสองร้อย องค์ที่หนึ่งองค์ที่สองนะคะพี่องค์ที่สองนะคะพี่ นี่จ้าลงรักสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันสวยๆแบบนี้เลย หนึ่งพันสองร้อย ฝากพี่ๆนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามให้นัดหน่อยนะคะพี่คนติดตามยังน้อยมาก จ้าพี่มาดูเสือตัวนี้จับกระเช้าเงินมานี่พี่จานกอย่าเสือจิ๋วนะพี่นะจานกอย่าเต็มฝูบเลย ก้นกลมกิ๊กแบบนี้เลยนี่จ้าพี่จ๋าสวยงามแบบนี้เลยจ้าพี่จ๋า นี่ หนึ่งพันแปดร้อยจ้ะพี่จับกระเช้าเงินนะ หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นคอได้ไม่อายใครเลย หนึ่งพันแปดร้อย นะจ๊ะพี่เป็นเสือจิ๋วนะจ๊ะพี่จานกอย่าเสือหน้าแมวนะคะพี่นี่ตาลูกเต๋าแบบนี้เลย จ้ะ หนึ่งพันแปดร้อย นะจ๊ะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย นะจ๊ะ ลดได้นิดเดียวนะจ๊ะพี่รายการนี้ลดได้นิดเดียวสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ขานัดต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่ แอดไลน์สแคปภาพส่งข้อความทางไลน์นัดได้เลยนะคะฝากเบอร์โทรอีกครั้ง ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า ชมผ่านทีวีสแกนตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนี่จ้ะพี่สแกนได้เลยนะคะแล้วก็ส่งสติกเกอร์ทักทายไว้เพื่อให้ทราบว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะจ๊ะพี่วันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะเผื่อวันไหนพี่ชอบที่ปิดทันเขารบกวนพี่นะคะกดติดตามให้นัดหน่อยนะคะพี่ลืมไปหนึ่งชิ้นนะจ๊ะพี่ชิ้นนี้เป็นงานะคะพี่ค่ะ ชิ้นนี้เป็นงาหลวงพ่อเดิมนะคะเอ้ยหลวงปู่ทิมนะคะหลวงพ่อเดิมค่ะพี่หลวงพ่อเดิม นี่เป็นงาหลวงพ่อเดิมนะคะแกะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ชิ้นนี้ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย ใส่กรอบธรรมดานะคะพี่ไม่ใช่กรอบเงินนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย แต่เป็นงานะจ๊ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย สำหรับ อี พี นี้นะต้องขอกราบขอบคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ